สวัสดีครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ iOS สิบ ทำได้นะครับ ก็คือการเปิดหน้าจอ เปิดแสงหน้าจอโดยอัตโนมัตินะครับ โดยฟีเจอร์นี้นะครับ สามารถใช้ได้เฉพาะ iPhone หก เอส นะครับ iPhone หก เอส Plus และ iPhone เอส อี ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าจอจะติดออโต้นะครับ เมื่อผมวางกลับไปนะครับ ก็หน้าจอก็จะดับครับ แบบนี้นะครับ แล้วพอเราเอาขึ้นมาหน้าจอก็จะเปิดออโต้นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับ เราสามารถเข้าไปปิดได้นะเราสามารถเข้าไปปิดได้นะครับ ที่ setting display and brightness นะครับ แล้วก็ raise to wake นะครับ แล้วก็สามารถปิดได้นะตรงนี้นะครับ ผมขอทำให้ดูอีกทีหนึ่งฟับครับ อันนี้ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ นะครับ ผมเพิ่ง install iOS สิบ เข้าไปนะครับ ใน iPhone หก เอส ของผมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ